สวัสดีครับพวกเราในช่องพลายทองคำนะครับ วันนี้เรามาในชุดชาวนาครับ จะมาเกี่ยวข้าวครับ ว่าข้าวของเราที่หว่านไว้ปักดำไว้ ก็สุกแล้วเริ่มเกี่ยวกันแล้วครับ เรา เขตนี้เหลืออยู่จุดเขตนี้นะครับ เขตอื่นๆก็รู้สึกว่าเกี่ยวไปจะหมดแล้วครับ เพราะว่าเขตนี้ได้น้ำช้า ข้าวก็เลยไม่ค่อยจะสุกทันเขาครับ แต่ว่าข้าวปีนี้ไม่มีราคาครับกิโลละ6 บาท 7 บาทครับน่า สงสารชาวนามากๆครับ ไม่มี หน่วยงานใดมายื่นมือมาช่วยครับ ทางรัฐก็เงียบ ทาง นายทุนก็เงียบครับ เราชาวนาก็ต้อง แบกหน้าเอาหน้า สู้เอา หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเหมือนเดิมครับ ตามยถากรรมของชาวนานะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับรถเกี่ยวจะมาแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูข้าวของเรานะครับ ที่สุกเหลืองอารามนะครับว่า เป็นยังไงครับนี่ครับตอนนี้ นี่คือ มัดข้าวที่ชาวนาเกี่ยวมือครับ เพราะว่า ข้าวล้มแช่น้ำรถเกี่ยวอาจจะเกี่ยวได้ไม่หมด จะต้องเหยียบทิ้งอะไรบ้างก็เลยมาเกี่ยวมือเอาครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าการเกี่ยวข้าวของเราวันนี้จะได้ผลผลิตน้อยมากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปติดตามครับช่วงนี้ลมแรงมากครับ ติดตามครับ ครับตอนนี้รถ ก็ได้มาลงที่นาเราแล้วนะครับ ข้าวก็ ปีนี้สุกไม่เสมอครับ เพราะว่าได้น้ำช้า แต่ก็ยังเหลือส่วน ที่เขียวไม่เท่าไหร่ครับ เหลือแต่มุมนี้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเท่าได้ลายมาครับ <laughs> ดูได้ของมาเส้นครับ เส้นบอกเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้านานะครับ ที่เราได้ ทำได้ วัน ข้าวทำนานะครับ บอกพระภูมิเจ้าที่ เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น เราต้องขอกล่าว ขอบอกนะครับ นี่ครับข้าวของเราครับเหลืองอารามเต็มทุ่งครับ ฝ่ายนี้ก็เกี่ยวไป เมื่อวานแล้วนะครับ สมัยทุกวันนี้ทำนาเร็วครับ ไม่เหมือนสมัยแต่ก่อน สมัยแต่ก่อนการทำนาเก็บเกี่ยวข้าวเราต้องใช้ระยะเวลา 2 เดือน 3 เดือนนะครับ ถึงจะเสร็จกว่าจะเกี่ยวกว่า จะเก็บกว่าจะเอาไป สมัยแต่ก่อนเขาเรียกต้องตีครับ ต้องตีข้าว ถ้าเป็นภาษาอีสานก็ว่าฟาดเข่าครับ ฟาดเข่า ต้องฟาดเองอย่างเอง กว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาไป 2 เดือน 3 เดือนครับ จะเสร็จก็ช่วงหลังๆ ปีใหม่นะครับ สมัยแต่ก่อน แต่ทุกวันนี้ทำนาแค่ 2 วัน 3 วันก็เสร็จแล้วนะครับ โอ้ ช่วงนี้ลมแรงมากครับ กำลังเกี่ยวข้าว วิ่งเกี่ยวข้าวอยู่นะครับ นึกว่าจะไม่ได้ผลผลิตขนาดนี้นะครับ ปีนี้ตั้งแต่เรามาใส่ปุ๋ยฝนแล้งช่วงนั้น ทำใจเลยครับว่า ขอให้ได้ข้าวปลูกไว้คืนก็ยังดีนะครับ ไม่คิดนะครับว่าจะแล้งขนาดนี้ สุดท้ายฝนมาพายุมาลูกหนึ่งก็ โอเค ความทนทานสู้นี่ ข้าวนี่ยอมรับว่าข้าวนี่ทนจริงๆ นะครับ ก็จะมีส่วนล้มบ้างนะครับ นิดหน่อย ส่วนยืนก็จะเยอะพอสมควร ข้าวของเราก็ออกรวงสวยงามอยู่พอสมควรนะครับ นี่ครับ ดูครับ นะ ปีนี้แล้งนะครับนี่ ถ้าเหมือนทุกๆ ปีที่เคยทำก็จะได้ประมาณ 2 อุ้มกว่าๆ นะครับ เกือบๆ 3 อุ้มนะครับ รถดำหนึ่งเต็มเลยครับ แต่ปีนี้ได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละครับ เดี๋ยวเราคอยติดตามกันครับว่า ผลการเก็บเกี่ยวออกมาจะเป็นอย่างไรครับ จะได้มากได้น้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เสี่ยเทากำลังเดินเก็บข้าวที่รถเกี่ยวเกี่ยวหมดข้างคันนาครับ เสียดายข้าวครับ ดู ไม่มาเกี่ยวข้าวแต่ไม่เอาเกี่ยวมาครับ เลยต้องใช้มือดึงครับ ดูครับ นี่แหละ บอกทำงานไม่รอบคอบก็บอกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปช่วยเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะด่าเอาครับ ตอนนี้เขาแอบด่าเราในใจแล้วรู้อยู่ครับ ตอนนี้รถเกี่ยวก็เกี่ยวข้าวได้มาอุ้มหนึ่งแล้วครับ โอเคแล้วครับ ลมแรงครับ ลมแรง ดูครับ โอ้ เสียงลมครับ ข้าวของเราปีนี้น่าจะได้แค่อุ้มนิดๆ นะครับ เพราะว่าข้าวเป็นโรคไม่ค่อยสวยครับ ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วครับ ได้ข้าวปลูกไว้กินปีนี้แล้วก็เป็นข้าวปลูกไว้ต่อไปปีหน้าครับ ครับ แป๊บเดียวครับ เกือบหมดอุ้มแล้ว ถ้าไหลลงอย่างนี้ ก็เหมือนตอนเกี่ยว ถ้าไหลอย่างนี้ ถ้าจะดีครับ ตอนนี้ข้าวของเราก็เอามาเทเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ ได้อุ้มครับ อีกนิดๆ กำลังกรอกใส่ถุง เทเอาไปตากครับ คุณปู่มาช่วยด้วยครับวันนี้ครับ ไม่ได้ไปนานะครับวันนี้ อยู่บ้าน นั่นของป้าครับ ที่เราตากข้าวที่โรงเรียนนะครับ ดู ลมแรงมากครับ เสือเฒ่าเรากำลังตั้งหน้าตั้งตาลุยงานครับ เจองานหนักแล้ววันนี้ พูดไม่ออกเลยครับ แยงของเราไม่พอจะตากนะครับ ปีนี้ก็ซื้อมาอีกม้วนหนึ่ง ดูคุณปู่ครับ ให้อยู่บ้านไม่อยู่นะครับ มาทำงานตากแดดเฉย เป็นงานขยันครับ อยู่เฉยๆ ไม่เป็นครับ โอ้ เสือเฒ่าของเราเหงื่อแตกแล้วครับ ไอ้หมูแบนครับ ไอ้หมูแบนอยู่โรงเรียน <laughs> ดูครับ
อิ่มยัง กินข้าวอิ่มยัง
ได้อะไรกินข้าวครับ ข้าวผัด โอ้ ดูครับ หมูแบนครับ อ้วนมากครับ
เดินนะ ยกขาหน่อย เดินนะ
ดู ยกขาหน่อย เหงื่อแตกครับ ได้อะไรเช็ดน่ะ กระดาษไม่ใช่ปะ <laughs> เอากระดาษไปจุ่มน้ำเช็ดหน้าเฉยเลย ไอ้หมูแบน <laughs> โอ้ เดี๋ยวแบนจะมาช่วยตากข้าวใช่ไหมครับ โอ้ ทำไมเป็นอย่างนั้น ฮะ เหนื่อยทำไมครับ กินข้าวเหมือนกันก็ต้องช่วยกันสิครับ เดี๋ยวเราจะไปทำงานก่อนนะครับ ตากข้าวก่อนครับ ยกข้าวไปเทครับ ตากอีกประมาณสักวันสองวันนะครับ ถ้าฝนไม่ตกก็โอเคครับ
แต่ถ้าฝนตกอะ
ไม่ตกละครับ หมูแบนอย่าพูดอย่างนั้นสิครับ
เดี๋ยวขอไปกินน้ำก่อนนะ
ครับผม
น้ำโรงเรียนไม่มีกิน
ตอนนี้เราก็ขยายข้าวเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ ล่อไปทั้งวันเลยครับนี่ กว่าจะแบก กว่าจะเท กว่าจะอันนี้เสร็จ ดูครับ พนักงาน ขูดข้าวของเราครับ เสือเฒ่า ยังไม่มีเวลาพักเลยครับ แทบจะไม่ได้กินข้าวเที่ยงครับวันนี้ ลุยกันทั้งวันครับ กลัวฝนตกก็กลัวครับ บรรยากาศเทข้าวไปดูครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาครับ เมฆลอยเต็มแต่ไม่ฝนนะครับ ขอเวลาอีก 2 วัน แค่นั้นแหละครับ หากวันนี้พรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้แดดดีๆ ก็น่าจะขึ้นได้ แต่ถ้าไม่ค่อยแดดก็รออีกมะรืนครับ ตอนนี้เสือเฒ่าจัดการหนักแล้วครับ บุกเลย เขาเป็นคนกรอกใส่ถุง เราเป็นคนแบกมาเทครับ รับพนักงานหนักๆ นี่เขายกให้หมดเลย เขาก็ลุยคนเดียวครับ <laughs>
มันเที่ยวไปตากหมดเลย
ทั้งหมดนี้ของเราได้อุ้มกว่า ของป้าอีกครึ่งอุ้มก็เป็นสองอุ้มนั่นแหละครับ ตากอยู่นี่ครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยกับช่องของเรานะครับ ช่องพลายทองคำครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่รับชมในช่องของเรา จงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวย ร่ำรวย มีเงินมีทองใช้กันทุกท่านทุกคนนะครับ รักทองคำน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ ฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ สวัสดีครับ โอ้ <laughs> เสือเฒ่าหวัดดีเลยครับ